คือปริมาตรคงที่นะครับปริมาตรคงที่เราจะ v1 เท่ากับ v2 อาจารย์จึงตัด v1 และ v2 ออกไปเขียนเป็นสมการใหม่ออกมาได้กับเท่ากับ p1 ส่วน t1 เท่ากับ p2 ส่วน t2 นะครับอาจารย์ตัด v1 v2 ออกทิ้งออกไปเลยเพราะว่ามันมีค่าคงที่นั่นเองไม่นำมาเกี่ยวข้องนะครับ จึงได้สมการ PV ออกมาก็คือเป็น P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 นะครับในสมการที่ 4.29 ในการคำนวณหาค่าอาจจะเป็นการคำนวณหาค่า P1 ก็ได้หรืออาจจะเป็นการคำนวณหาค่า P2 ก็ได้หรือจะหาค่า T1 หรือ T2 ก็ได้ในกรณีที่โจทย์นั้นต้องการหาค่าใดๆนะครับในการหาค่านั้นนะครับโจทย์ต้องให้ค่าตัวแปรมาอย่างน้อย3ค่า นะครับจะมีค่าเพียงค่าตัวเดียวเท่านั้นที่เราสามารถจะหาได้นะครับก็คือเราสามารถนำสมการตัวนี้มาหาในกระบวนการปริมาตรคงที่ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ถัดไป ในหัวข้อที่2เกี่ยวกับกระบวนการปริมาตรคงที่นั้นนะครับเราจะสามารถหาค่านะครับหาค่าได้อีกหนึ่งตัวก็คือ W12 W12 ก็คืองานของระบบนั่นเองทีนี้งานของระบบงาน12เนี่ยงาน12ในการคำนวณหางานมันหาได้จาก P คูณกับ V เมื่อ V คงที่นะครับเมื่อ V คงที่ เพราะฉะนั้นงานของระบบจึงไม่เกิดขึ้นนะครับงานของระบบจึงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนั่นเองนะครับจึงไม่เกิดงาน12ขึ้นมาเขาจึงบอกว่านะครับงาน12มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะครับมันไม่มีการเคลื่อนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเพราะฉะนั้นงานของระบบปิดเนี่ยหรืองาน12ของกระบวนการปริมาตรคงที่เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ0นะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับ ถัดไปนะครับงานนะครับงานของระบบปิดนะครับงานของระบบเปิดนะครับงานของระบบเปิดคือ WS นะครับเราจะสามารถหาได้จากลบ integrate นะครับ V diff P นะครับลบ delta PE ลบ delta KE นะครับในสมการที่ 3.1 นะครับ เนาะก็คือในสมการที่อาจารย์ให้มานะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าเราจะเอาไปใช้ในการคำนวณได้อย่างไรถัดไปการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในก็คือการเปลี่ยนแปลงเดลต้าการเปลี่ยนแปลง U นั่นเองพลังงานภายในก็คือเดลต้า U นะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในคือเดลต้า U เดลต้า U หาได้จาก MCV เดลต้า T นะครับ หรือเท่ากับ MCV T2 ลบ T1 เนาะเดลต้า T ก็คือ T2 ลบ T1 นั่นเองนะครับอย่าไปสงสัยเนาะก็คือการกระบวนการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในอาจารย์ก็มีการสอนในการคำนวณมาแล้วในหน่วยที่ผ่านมาเนาะ นะครับค่า CV ก็คือเป็นค่าคงที่เฉพาะก๊าซนะครับที่ได้มาจากตารางนะครับที่ได้มาจากตารางนั่นเอง เนาะถัดไปในหัวข้อที่ 5 ในการคำนวณหาความร้อนของระบบนะครับในการคำนวณหาความร้อนของระบบนะครับก็คืองาน 1 2 นั่นเอง งาน 1 2 สามารถหาได้จากการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในบวกกับงาน 1 2 ทีนี้งาน 1 2 มันเท่ากับ0นะครับอาจารย์จึงตัดออกไปเหลือเพียงแค่ Q 1 2นะครับความร้อนจากจุด 1 ไปจุด 2 หาได้จากการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในนะครับในการหาความร้อนอาจารย์จึงยกสมการการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในมาหาความร้อนได้อีกเช่นกันนะครับ ให้เราดูเนาะนะครับที่เราอาจารย์จึงยกสมการการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในมาใช้แทนค่าในการหาความร้อนนะครับหรือเอาง่ายๆเลยนะครับ ในกระบวนการปริมาตรคงที่นะครับ ในกระบวนการปริมาตรคงที่ตัวแรกเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในกับความร้อนของระบบนั้นมีค่าเท่ากันนั่นเอง มีค่าเท่ากันสามารถใช้แทนกันได้เลยนะเพราะความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในมีหน่วยเดียวกันก็คือเป็นหน่วยกิโลจูลนะครับ เราสามารถใช้แทนค่ากันได้เลยนะครับ ถัดไปในตัวที่ 6 ในการเปลี่ยน ในการคำนวณหาค่าการเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงก็คือ delta H นั่นเอง delta H นะครับ เราสามารถหาได้จาก H เท่ากับ U บวก PV นะครับ U ก็คือพลังงานภายใน PV ก็คืองานของระบบ นะครับ ฉะนั้นนะครับ ในอีกสมการหนึ่งนะครับอีกสมการหนึ่งก็คือเป็นการแยกตัวแปร งานของระบบก็สามารถหาได้จาก มวลคูณ R คูณ T นะครับ มวลคูณ R คูณ T นะครับ H เท่ากับ U บวกมวลคูณ R คูณ T นะครับ มวลก็คือนะครับ มวลของก๊าซในระบบ R ก็คือค่าคงที่เฉพาะก๊าซ T ก็คืออุณหภูมิของก๊าซนั้นๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาในการหา การเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ เราสามารถหาได้จาก นะครับ สมการนะครับ สมการการเปลี่ยนแปลง enthalpy ที่อาจารย์เคยสอนไปแล้วนะครับ การที่อาจารย์เคยสอนไปแล้วก็คือ delta H เท่ากับ mCp delta T เนาะ M ก็คือมวลของก๊าซ Cp ก็คือค่าความจุความร้อนที่ความดันคงที่ของก๊าซนะครับ delta T ก็คืออุณหภูมินะครับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็คือโดยการนำอุณหภูมิจุดสุดท้ายมาลบอุณหภูมิจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็จะรู้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิออกมานะครับ เมื่อเรามาแทนค่าในสมการที่ 3 เอ้ย4.34 นะครับ เราก็สามารถหาการเปลี่ยนแปลง enthalpy ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะในส่วนที่อาจารย์ข้ามมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการ diff นะครับ เป็นการ diff integrate นะครับ ในการหาค่าต่างๆ ของสมการนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสมการนะครับ การเปลี่ยนแปลง นะครับ enthalpy อยู่ดี ส่วนตัวบนนะครับ อาจารย์จะไม่ขออธิบายเนาะนะครับอาจจะทำให้บางคนนั้นเกิดการงงได้นะครับเนาะก็คือ อาจารย์ให้ใช้เป็นสูตรสำเร็จเลยกันเนาะการ derive สูตรอาจารย์จะไม่ derive ให้ดูเนาะให้เราดูเป็น ผ่านตาพอนะครับถัดไปในการที่ตัวที่7นะครับในการคำนวณหาค่าตัวที่7ของกระบวนการปริมาตรคงที่ นะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลง entropy นั่นเองนะครับหรือ delta S นะครับ delta S นะครับการเปลี่ยนแปลง entropy นะครับสามารถหาได้จาก diff S เท่ากับ diff Q ส่วน T นะครับ diff S ก็คืออะไร diff entropy เท่ากับ diff ความร้อนส่วน T นะครับทีนี้ ในการหาค่า entropy นะครับเราก็สามารถหาได้จากสมการที่ 4.35 นั่นเองนะครับอาจารย์จะย้ายลงมาดูข้างล่างเลยเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลง entropy สามารถหาได้จากมวลคูณ CV นะครับลอนนะ มูลคูณค่า CV T2 ส่วน T1 นะครับลอน T2 ส่วน T1 เนาะนะครับ เนาะถ้าอาจารย์พูดผิดไปก็ขออภัยด้วยเนาะตัวนี้อาจน่าจะอ่านว่าลอนนะอาจารย์ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเนาะ ก็คือเป็นสมการในการหาทีนี้ในการหาเนี่ยเราสามารถหาจากนะครับ อุณหภูมิก็ได้นะครับหรือหาจากความดันก็ได้นะครับในกรณีที่โจทย์ให้ T2 และ T1 มานะครับเราก็สามารถหา entropy ได้แต่ในกรณีถ้าโจทย์ไม่ให้อุณหภูมิมาแต่ให้เป็นความดันที่จุด1และจุด2มาเราก็ยกชุดสุดท้ายไปใช้ในการคำนวณหา นะครับค่า entropy ได้เช่นเดียวกันนะครับให้เราเลือกใช้นะครับเลือกใช้ว่าโจทย์ให้ตัวไหนมานะครับทีนี้อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างในการคำนวณให้ดูนะครับว่าเราจะเลือกค่าต่างๆนะครับมาใช้อย่างไรเลือกสมการต่างๆมาใช้อย่างไรในกระบวนการปริมาตรคงที่ นะครับ อ่ะทีนี้ในตัวอย่างที่ 4.5 เขาบอกว่าอากาศถูกบรรจุอยู่ในภาชนะปิดนะครับที่มีปริมาตรคงที่นะครับดูโจทย์ให้ดีนะครับโจทย์บอกว่า นะครับอากาศถูกบรรจุอยู่ในภาชนะปิดที่มีปริมาตรคงที่แสดงว่า ในตัวอย่างที่ 4.5 เขาให้คำนวณหาค่าต่างๆของก๊าซเนี่ย ในกระบวนการปริมาตรคงที่เพราะฉะนั้นแล้วสูตรที่จะนำมาใช้นะครับที่จะนำมาใช้ในการหาค่าจะมีอยู่ทั้งหมด7หัวข้อนั่นเองจะมีอยู่7หัวข้อนั่นเองจะเป็นสมการที่นำมาใช้ก็คือจากสมการที่ 4.28 ถึงสมการที่ 4.35 เท่านั้นนะครับไม่สามารถนำสมการอื่นมาหาได้นะครับให้เราดูอยู่แค่นี้ดีตีโจทย์ให้ออกนะครับว่ามันคือของกระบวนการไหน และยกนะครับสมการในการคำนวณหาเฉพาะชุดนั้นๆมาหานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเขาบอกว่าเมื่อมันมีปริมาตรคงที่แล้วเนี่ย มันมีปริมาตรคงที่มีปริมาตรเท่าไหร่นะครับก็คือเขาให้ค่า V นะครับมา 0.2 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะครับโดยมีความดันของระบบก็คือ 10 บาร์ นะครับมีความดันของระบบก็คือ 10 บาร์ต่อมานะครับภาชนะนี้ถูกทำให้มีอุณหภูมิลดลงจนมีความดัน 5 บาร์จงคำนวณหาค่ามวลของอากาศอุณหภูมิสุดท้ายปริมาตรความร้อนที่ถ่ายเทการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในสมการในตัวอย่างที่ 4.5 โจทย์กำหนด V มาให้ 1 ตัวละนะครับโจทย์กำหนด V มาให้ นะครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิก็คือ T1 นะครับ กำหนด T1 มาให้ นะครับ กำหนด P1 มาให้ นะครับ ถัดไปเขาบอกว่ามีการทำให้อุณหภูมิของอากาศลดลงจนมีความดัน 5 บาร์แสดงว่า 5 บาร์นั้นเป็น P2 นะครับโจทย์กำหนด V มาให้ T มาให้ นะครับ T1 มาให้ P1 มาให้แล้วก็ P2 มาให้สิ่งที่โจทย์ต้องการหาตัวแรกก็คือหามวลของอากาศภายในภาชนะ มวลของอากาศภายในภาชนะนะครับจะยกสมการไหนมาใช้นะครับอาจารย์จะยกสมการนะครับอาจารย์จะยกสมการ P1 V1 เท่ากับ MRT1 มาใช้นะครับ MRT1 มาใช้นั่นเองก็คือหรือสมการ PV เท่ากับ MRT มาใช้นั่นเองนะครับมาย้ายข้างหามวลนะครับโดยการแทนค่าต่างๆลงไปนะครับก็คือโจทย์กำหนดค่า P1 มาให้ก็คือนะครับ10 บาร์นะครับให้มา10 บาร์แต่ทีนี้อาจารย์มีการแปลงหน่วยความดันจากหน่วยที่เป็นบาร์นะครับมาเป็นหน่วยที่เป็นกิโลนิวตันต่อตารางเมตรแทนนะครับ10 บาร์ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลนิวตันนะครับต่อตารางเมตรนะครับ อย่างก็แปลงหน่วยเรียบร้อยแล้วนะครับในการแปลงหน่วยแล้วให้เราไปย้อนนะครับไปทวนดูเองนะครับว่ามันการแปลงหน่วยอย่างไรนะครับทีนี้อาจารย์จะไม่ขอย้อนให้นะครับเนาะ ก็คือจะได้ 1,000 คูณนะครับคูณกับปริมาตรนะครับปริมาตรโจทย์ให้มานะครับโจทย์ให้มาก็คือเป็นนะครับ ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง 0.2 ลูกบาศก์เมตรหารนะครับ R นะครับก็คือเป็นค่าคงที่เฉพาะก๊าซนะครับซึ่งค่า R นะครับ ซึ่งค่า R นั้นมาจากตารางค่าคงที่ของก๊าซนั่นเอง นะครับตารางค่าคงที่ของก๊าซก๊าซบอกว่าเป็นอากาศเนาะนะครับแต่ค่า R ก็จึงมีค่าเท่ากับ 0.2870 นะครับแต่ นะครับ แต่ทีเนี้ยในตัวอย่างนะครับในตัวอย่างเขาใช้เป็น 0.2868 เนาะค่าอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะเพราะตัวอย่างนี้อาจารย์ได้ครอปรูปมาจากในหนังสือเนาะในหนังสือก็อาจจะใช้ค่าคงที่ที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ไม่เป็นผล นะครับเราอาจจะใช้ค่าในตารางที่อาจารย์ให้ไปก็ได้นะครับค่าอาจจะต่างกันนิดหน่อยเนาะแล้วก็คูณนะครับคูณกับ T1 T1 โจทย์ให้มาก็คือเป็น200องศาแปลงหน่วยเป็นเคลวินก็คือ473เคลวินนั่นเอง นะครับ ก็คือมาแทนค่าลงไปในทำการนะครับเมื่อเราคูณนะครับกดที่เลขออกมาเราก็จะได้มวลนะครับ มวลของอากาศนะครับมวลของอากาศก็คือ 1.474 กิโลกรัมนะครับเป็นมวลของอากาศในคำตอบกอไก่นะครับในหัวข้อกอไก่ที่โจทย์ต้องการหา ถัดไป ตัวที่2นะครับขอไข่โจทย์ต้องการหาอุณหภูมิสุดท้ายก็คือต้องการหา T2 นั่นเองต้องการหา T2 นั่นเองทีนี้ในการคำนวณหา T2 อาจารย์จะยกสมการไหนมาใช้นะครับอาจารย์จะยกสมการนะครับ P1 V1 ส่วน T1 มาใช้นะครับเท่ากับ P2 คูณ V2 ส่วน T2 มาใช้นั่นเอง นะครับพอยกมาใช้นะครับเมื่อในกระบวนการในตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นกระบวนการปริมาตรคงที่นะครับ V1 เท่ากับ V2 นะครับอาจารย์จึงตัด V1 กับ V2 ทิ้งไปในสมการก็จะเหลือเพียง P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 ทีนี้สิ่งที่เรารู้ค่านะครับเรารู้ P1 รู้ P2 รู้ T2 รู้ P1 ขออภัยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ในโจทย์นะครับโจทย์กำหนด P1 มาให้นะครับกำหนด P2 มาให้ กำหนด T1 มาให้นะครับเรารู้ค่า3ตัวนี้นะครับเราต้องการหาค่า T2 นะครับเราก็ย้ายสมการหา T2 นั่นเอง เนาะเราก็ย้ายข้างสมการหา T2 นะครับ จะได้ว่าจะเขียนเป็นสมการในการย้ายข้างได้ว่าคือ T2 เท่ากับ T1 คูณกับ P2 หาร P1 นะครับ เมื่อเรามาแทนค่าในสมการแล้ว T1 โจทย์ให้มา 473 เคลวิน คูณกับ 500 กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรและก็หารด้วย 1,000 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรนะครับตัวนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่หน่วยไปให้เนาะก็คือหน่วยเป็นนะแปลงหน่วยจากบาร์นะครับมาเป็นกิโลนิวตันต่อตารางเมตรแล้วนะครับอาจารย์ก็แปลงหน่วยไว้ในตัวที่โจทย์กำหนดให้ไว้แล้วนะครับก็คือ P1 P2 เนาะนะครับทีนี้หน่วยก็ตัดทอนไปเหลือหน่วยเป็นเคลวินเป็นหน่วยของ 473 ตัวเดียวนะครับก็คือเป็นหน่วยเป็นอุณหภูมิ T2 นะครับที่ได้ออกมานะครับก็คือ 236.5 เคลวินนั่นเอง นะครับเป็นอุณหภูมิสุดท้ายของระบบนะครับ ถัดไปคอควายนะครับคอควายเป็นการหาปริมาณความร้อนที่ถ่ายเทนะครับของกระบวนการปริมาตรคงที่นะครับ ทีนี้ในการยกสมการมาใช้อาจารย์ก็จะย้อนกลับไปดูนะครับในหัวข้อนะครับในหัวข้อกระบวนการปริมาตรคงที่ในการคำนวณหาความร้อนนะครับในการคำนวณหาความร้อนเราจะใช้สมการไหนมาใช้ในการคำนวณหาทีนี้อาจารย์ก็ย้อนขึ้นมาดูมาเจอเป็นสมการที่ 4.33 อาจารย์ก็จะยกสมการที่ 4.33 นั้นมาใช้ในการคำนวณหาค่าความร้อนนั่นเองนะครับก็คือเป็น MCV delta T นะครับ M นะครับมวลก็คือเป็นมวลของอากาศที่เรา คำนวณได้มาก็คือ 1.474 นะครับคูณกับค่า CV นะครับค่า CV ก็คือค่าคงที่ ค่าความจุความร้อนที่ปริมาตรคงที่ของก๊าซนะครับก็คือ 0.718 กิโล